มีคนมาถามความเห็นของผมแล้วเรื่องของพระเนี่ย พระที่เถียงกันอยู่ในโหนกระแส2 วันเนี้ย คือจริงๆผมว่ามันเป็นเรื่องแบบเรื่องไร้สาระ ผมเลยไม่ได้ทำคลิปเรื่องพวกนี้นะครับ คือพระเนี่ยผมจะบอกว่ามันอยู่ที่คนขายครับ มันอยู่ที่คนขาย คนขายแม่งขายเป็นใคร สมมติว่า เป็นผมผมบอกพระองค์นี้องค์10 ล้านไม่มีใครซื้อหรอกครับ แต่ถ้าเป็นบอยท่าพระจันทร์บอกพระองค์นี้ของแท้10 ล้านไม่มีคนซื้อ พระคุณแท้คุณเดินไปหาบอยท่าพระจันทร์บอยท่าพระจันทร์บอกแม่งเก๊แม่งก็เก๊ คุณเดินไปหาโทนบางแคแม่งบอกแท้ก็คือแท้ มันอยู่ที่ใครบอกครับสำหรับผมนะ ผมไม่มีความรู้เรื่องพระหรอก ผมสะสมพระบูชาครับ ซึ่งพระบูชาส่วนใหญ่ผมจะสร้างขึ้นมาเองนะผมไม่ค่อยแบบ คือผมไม่ค่อยไปเช่าพระแบบ คืออย่างเงี้ยเช่ามา อย่างเงี้ยเรียกเช่ามา ชอบ ผมชอบพระบูชา เพราะผมชอบเหมือนคุณชอบหุ่น figure อะนึกออกป่ะ เหมือนคุณชอบหุ่น figure ตัวใหญ่ๆอ่ะเหมือนคุณชอบกันดั้มอะไรอย่างเงี้ย ผมชอบแบบนี้ ผมไม่ได้สนใจเรื่องความศักดิ์สิทธิ์อะไรของเขาหรอก เพราะว่าถึงเวลามีปัญหาอะไรนะ กูก็ต้องแก้เองทุกที ถึงเวลามีปัญหาปุ๊บกูก็ต้องแก้เองทุกที ก็ไม่เห็นจะมีใครมาช่วยเลยนะครับ เวลามีปัญหาแก้ด้วยตัวเองครับ แก้ด้วยตัวเอง ตนคือที่พึ่งแห่งตน เวลามีปัญหาผมมีปัญหาเพราะผมนั่งสมาธิเพื่อเอาสติ เอาสติมาใช้ เอาสติมาใช้ เอาสติเขาเรียกว่านั่งสมาธิเอาสติ สติจะเกิดปัญญา มีสติมามีปัญญาเกิดนะครับ ส่วนเรื่องพระผมไม่เล่นแต่ผมอาจจะคล้องคอไว้นะ เพราะผมก็โอเคเขาให้มาผู้ใหญ่ให้มาเนี่ย อย่างเนี้ยหลวงพี่ให้มา อย่างท้าวเวสองค์เนี้ยสมัยก่อนที่ผมเข้าทางธรรมใหม่ๆ ผมก็ไปเช่ามา เกือบ20 ปีแล้ว นะครับ คืออาจจะมีปาฏิหาริย์มากแต่ผมก็ไม่ชัดเจนหรอกว่ามันจะปาฏิหาริย์ เกิดจากอะไรเกิดจากตัวผมเอง หรือเกิดจากบุญทำกรรมแต่งของผม หรือเกิดจากการกระทำของผมเองที่ทำให้มันรอดจากปัญหานั้นๆ ซึ่งผมอ่ะเลยจุดนั้นมาแล้ว ผมเนี่ยเลยจุดที่บูชาสิ่งเขาเรียกว่าความศักดิ์สิทธิ์ เลยจุดที่บูชาความศักดิ์สิทธิ์ของพวกรูปปั้นรูปอะไรพวกนี้ผมเลยมาหมดแล้วครับ ผมปฏิบัติธรรมมา20 กว่าปี ผมเลยมาไกลแล้ว ผมรู้อย่างเดียวนะ ผมรู้อย่างเดียวคำสอนของพระเจ้าดีที่สุดแค่นั้นเองครับ ไม่ว่าจะสำนักไหน แต่ถ้าเป็นคำสอนของพระเจ้าคือผมโอเค ผมจบ นะครับ แล้วคำสอนพระเจ้าไม่มีอะไรมากครับ ตนคือที่พึ่งแห่งตน ตนคือที่พึ่งแห่งตนครับ นะครับธรรมของพระเจ้าอ่านเอง อ่านเอง อ่านเอง ฟังเอง อ่านเขาเรียกว่าฟังเองไม่เท่ากับอ่านเอง อ่านเองไม่เท่ากับปฏิบัติเองครับ ค้นหามันเองครับพุทธเจ้าบอกอย่าเชื่อเราพุทธเจ้าบอกว่าอย่าเชื่อเราเลย ลองค้นหาเอง แสวงหาตัวรู้ แสวงหาปัจจัตตังด้วยตัวเอง ปัจจัตตังแปลว่าความรู้เฉพาะตน คุณจะเช่าพระองค์ละ40 ล้าน ถ้าคุณไม่ทำงานทำการคุณก็ไม่รวยขึ้นผมไม่รู้ว่าคนที่ใส่พระองค์ละ40 ล้านองค์ละ30 ล้านองค์ละ100 ล้านน่ะเขาใส่เพื่ออะไรผมไม่ทราบแต่ที่ผมอย่างที่ผมเข้าใจนะ วงการพระนี่แม่งฟอกเงิน <laughs> ส่วนใหญ่แม่งฟอกเงิน คืออ้าวสมมุติว่าผมจะยกตัวอย่างนะสมมุติว่าคุณเป็นนักการเมืองนะนักการเมือง คุณอยากจะมีเงินสักเงินอะไรไม่รู้อ่ะอยู่ๆเข้ามา100 ล้านให้ถูกกฎหมายอ่ะให้มันถูกกฎหมายจะชี้แจงสรรพากรจะชี้แจงปปช.ได้อ่ะ ก็ต้องทำไงรู้ป่ะคุณก็ไปยกพระมาหนึ่งองค์แล้วก็อะไรรู้ป่ะขาย ให้ใครก็ไม่รู้แล้วก็ให้ไอ้คนนั้นน่ะจ่ายเงินคุณมา องค์ละ40พระสมเด็จองค์ละ5 บาทอ่ะ คุณเอาไปขายคนที่จะจ่ายเงินคุณมันให้เงินคุณมา40 ล้านสรรพากรไม่รู้ครับปปช.ไม่รู้ว่ามันแท้หรือไม่แท้หรอก ไม่มีใครรู้ว่าแท้หรือไม่แท้แต่อ่ะคุณบอกว่าพระองค์เนี้ยตกทอดมาจากคุณพ่อคุณแม่คุณซึ่งเขาก็พิสูจน์ไม่ได้ว่าคุณพ่อคุณแม่คุณน่ะไปเอาพระองค์นี้มาจากไหนเอามาจากสมเด็จโตเมื่อ200 ปีก่อนเหรอใช่เปล่า ก็ใช่หรือเปล่าก็ไม่รู้นี่แหละครับนี่แหละคือการฟอกเงินของคนเล่นพระแต่ผมไม่ได้หมายความทุกคนนะไม่ต้องมาลงทัวร์ลงกับผมนะ คือคุณทำดีก็ดีของคุณนะคุณทำดีก็ดีไปครับ แต่เท่าที่สิ่งที่ผมทำเนี่ยผมทำเรื่องของนักการเมืองเรื่องของข้าราชการที่มันชั่วๆผมก็เลยรู้แต่เรื่องนี้ว่าแม่งมีพระไว้ฟอกเงิน ฟอกจากเงินดำๆเป็นเงินขาวๆใครก็ไม่รู้มาซื้อพระคุณ โอนให้คุณมา40 ล้านคุณก็เอาพระโอริโอให้มันไป บอกว่าบอกเขานะว่ามึงซื้อมาจากกู อะไรอย่างเงี้ย นะครับมัน เนี่ยอย่างเงี้ยน่าอายัดบัญชีนะ อย่างเงี้ยน่าอายัดบัญชีนะครับแต่ผมไม่ก้าวล่วงนะครับวงการพระเซียนพระที่ไหนก็ไม่ต้องมาทะเลาะกับผมนะเพราะผมเป็นคนที่ผมไม่ได้สนใจเรื่องความศักดิ์สิทธิ์ของพระเครื่องหรือว่าพระบูชาอย่างเงี้ยผมก็เฉยๆเนี่ย คือผมเคยเชื่อว่าเออของพวกนี้มันช่วยผมได้ ของพวกนี้ช่วยผมได้อาจจะมีพลังงานอะไรสักอย่างซึ่งผมก็มีก็ดีครับ ช่วยผมก็ดีเพราะผมเป็นคนเช่ามาผมเป็นคนสั่งแกะมา อันนี้ผมก็สั่งแกะมา อ่ะมันเป็นเงินของผม มันเป็นเงินของผมที่หามาด้วยความบริสุทธิ์ ท่านช่วยผมก็ดีอย่างเงี้ยผมก็บอกท่านช่วยผมก็ดีท่านช่วยผมเพราะว่าท่านเป็นเงินของผมท่านก็คนจะช่วยผมถ้าท่านมีจริงก็แค่นั้นครับไม่ช่วยกูต้องช่วยตัวเองไม่มีใครมาช่วยกูสักคนเวลากูมีปัญหาเรื่องเงินเรื่องทองโดนนักลูกน้องเก่าๆแม่งยักยอกเงินไปอย่างเงี้ย ก็ กูก็ต้องช่วยตัวเอง นั้นออกไปด่ากูข้างนอกเนี่ยมันออกไปด่ากูข้างนอก มันออกไปพยายามจะทำให้กูเจ๊งมันออกไปโจมตีกูอยู่ข้างนอกอย่างเงี้ย กูก็ต้องช่วยตัวเองต้องแก้ปัญหาตัวเองสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยไม่ได้ช่วยใครไม่ได้เลย ก็ท่านก็นั่งอยู่อย่างเงี้ยแต่ผมมาชอบเพราะว่าอย่างแรกก็อย่างที่ผมบอกผมชอบเหมือนที่คุณชอบหุ่นยนต์ตัวใหญ่ๆอ่ะ บางคนชอบสะสมตัวตุ๊กตา figure อะไรพวกนี้ตัวใหญ่ๆผมชอบแบบนี้ แค่นั้นเองครับไม่มีแต่ถ้าความเห็นถ้าเรื่องพระก็สรุปว่าผมก็มองว่า วงการพระนี่แม่งก็พระแท้คนเก๊อะครับ พระแท้คนเก๊ไม่มีอะไรครับเซียนพระรวยคุณจน เซียนพระแม่งรวยแต่คุณแม่งจน คุณฟังผมดีนะเซียนพระแม่งรวยแต่คุณแม่งจนคุณแม่งเป็นเหยื่อ แค่นั้นเองครับ แต่อย่ามาทะเลาะกับผมนะผมไม่เล่นพระ แล้วผมก็ไม่รู้จักคนวงการพระแม้แต่คนเดียวแต่ผมเห็นเซียนพระแม่งรวยทุกคนไอ้คนเล่นพระแม่งจนทุกคนมึงมาซื้อแท้มาปุ๊บมวยปล่อยร้านนึงแม่งบอกเก๊แค่นี้เองครับ